สวัสดีครับ วันนี้ไม่อยู่ในเกม Honkai Impact 3 นะ วันนี้อยู่กับกล่องของขวัญวันเกิดของริต้านะที่สั่งไป นี่สั่งไปเกือบเดือนนะกว่าจะได้ เป็นเดือนอะ กว่าจะได้มาดูนะครับว่าข้างในมีอะไร อันนี้ปกติตอนแรกมันมีซีลนะ แต่แกะไปแล้วเพราะเดี๋ยวมัน มือหนึ่งมัน ถือกล้องมัน ไม่สะดวก เปิดมาก็จะเจอกับ การ์ด ในซองนี้น่าจะเป็นการ์ด หรือ จดหมายอะไรสักอย่าง แล้วก็ นี่มัน น่าจะเป็นไอแผ่นแม่เหล็กนะ แผ่นแม่เหล็กที่เอาไว้แปะ ของ รูปริต้าฟอเรนโรสแมรี่ ไม่มีอะไร เปิดมาอีกชั้นหนึ่ง จะเจอกับ ถ้วยชา โอ้แน่น แน่นจริงจัง เอาไม่ออก เดี๋ยว โอเค ถ้วยชา นี่ เขียนชื่อริต้าไว้ แล้วก็ มีรูปสวยงาม แก้วหนาพอสมควร หนักใช้ได้เลย แน่นอนในเมื่อมันเป็นถ้วยชา มันก็ต้องมีชามาให้ นี่ชามาเป็นกระปุกเลย ส่วนนี้ก็ แค่เป็นบัตรไม่มีอะไรมันเป็นรูปธรรมดา จะออกมาหรือแปะไว้อย่างนี้ก็ได้ สวยๆ Happy Birthday นะ อะไรอะ 0301 นี่คืออะไร เดือนกับวันเหรอ แกะไม่ออกนะ นิ้วมือพอแกะได้ไหม แป๊บนึงนะ ขอใช้ตัวช่วย โอเค อ้าว แกะอย่างไร นี้ ต้อง อันนี้นะ ต้องอย่างนี้แหละ อาจจะไม่สวยนะ แกะออกมาเลย ใช่ มีบัตร อะไรไม่รู้ น่าบอกวันหมดอายุนะ ใส่ครับ เดี๋ยว ใส่ไปก่อน นี้น่าเป็นชา ชาแหละ ดูซิเป็นหน้าตาเป็นไง เป็นชาอะไรดีกว่า ถุงไม่ออกยากจัง แน่นน่ะ มือเดียว ไม่สะดวกเลย ใช่ ถุงมาแบบสวยงาม มีรูปริต้าด้วย ถุงชา เหมือนกันหมดเลย ไม่เหมือนดิ มีซองขาวกับ ซองแดง ไม่รู้เป็นชาอะไรบ้าง ต้องไปลองกินดู อันนี้ครับ กล่องของขวัญวันเกิดริต้า นี่สั่งของขวัญแย่ไปยังไม่มานะ รอดู รอดู นี่ก็มารีวิวนะครับ กล่อง มาแกะกล่อง ของขวัญวันเกิดให้ดูนะ ใครสนใจก็ตามไปสั่งกันได้ ใน เพจเฮเลนาช็อป นะครับ สำหรับ ของขวัญ ของขวัญวันเกิด แค่นี้ครับ